รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท. พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือ 30 นาทีเต็มของรายการ Bright Talk กับผมวัชระ กรรณิการ์ครับท่านผู้ชมฮะใน Bright Talk ในวันนี้เป็นรายการสดนะครับอาจจะมีบางอย่างที่แปลกใหม่เพราะว่าวันนี้ต้องเป็นการต้อนรับวันที่ 7 วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมครับวันนี้เขาเรียกกันว่าเป็นวันลงประชามติท่านผู้ชมฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้ มีเรื่องมีราวให้ตื่นเต้นกันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะตอนเช้าเมื่อกี้ก็ผมให้เพลงมาเป็นเพลงสำหรับกีฬาแล้วนะครับเพราะว่าต้องแสดงความยินดี นะครับกับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของลีโอเกมในวันนี้นะครับนั่นก็คือน้องแนนโสภิตาธนสารนะครับซึ่งวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับได้เหรียญทองในรุ่น 48 กิโลกรัมหญิงก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ลุ้นตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ในช่วงตี 5เป็นต้นมาแล้วท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นไล่เลียงมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนกระทั่ง 4 โมงเย็นวันนี้นะฮะจนกระทั่งถึงตอนนี้ครับบรรยากาศที่ Bright TV แห่งนี้ตั้งแต่ผมเข้ามาแต่งตัวแต่งหน้าอะไรต่างๆต้องบอกว่าคึกคักแล้วก็เข้มข้นอย่างยิ่งอันเนื่องมาจากก็วาระของการลงประชามติตอนนี้กองเชียร์แต่ละฝ่ายก็ลุ้นกันเต็มที่ก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะฮะว่าฝากใครที่เป็นคอการเมืองหรือสนใจเรื่องราวของ ข่าวสารในเรื่องของ การลงประชามติหรือเรื่องราวของการเมืองวันนี้ท่านพลาดไม่ได้นะครับกดแชร์ไว้เลยนะครับช่อง 20 เนี่ยครับทีมงานอาจจะไม่เยอะเท่ากับช่องอื่นๆนะฮะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไม่เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีเยอะไม่แพ้ช่องอื่นๆก็คือฝีมือแล้วก็ความตั้งใจของน้องๆเมื่อกี้ผมเห็นธีระธัญญะอนันต์ผลวรวีวูวนิชเห็นอีกหลายผู้คนครับน้องๆนะฮะก็ตั้งใจทำงานกันรัชนีวันดวงแก้วด้วยมั้งแล้วก็อีกหลายๆคนนะฮะแล้วก็จบจากรายการนี้ ใครที่เป็นแฟนไม่ว่าจะ yes หรือ no นะต้องดูนะเท่าที่เห็นเนี่ยตอนเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาก็เจอท่านสดศรีสัตยธรรมนะฮะแล้วแว่วๆว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันก็จะมาเดี๋ยวคงไม่ได้คุยเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องธรรมกายหรอกคงคุยเรื่องการเมืองนี่แหละแต่ท่านผู้ชมฮะวันนี้แขกรับเชิญของผม เป็นอาจารย์ของผม อาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงถึงแม้ว่าวันนี้ท่านจะไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วอยู่ที่คณะวิทยาการจัดการแต่ท่านก็ยังเป็นครูทางด้านรัฐศาสตร์และการเมืองของผมนะฮะเหตุผลที่ผมเชิญท่านมาเพราะว่าถ้าเรื่องความเร็วเรื่องอะไรเดี๋ยวดูน้องๆไปตอนแล้วก็ถ้าเรื่องความแม่นยำหรืออะไรเดี๋ยวรอให้สักสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวเอาเบอร์ต้นๆมานั่งคุยแต่ตอนนี้วิเคราะห์ในเชิงรัฐศาสตร์กับแขกรับเชิญของผมครับคุณครูของผมท่านรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาตอนนี้ท่านนั่งอยู่ผมแล้วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวัชระ
ขอบพระคุณฮะ
ครับ
ท่านอาจารย์วันนี้นั่งดูนั่งลุ้นบ้างหรือเปล่าฮะ
ผมก็ ลุ้นเหมือนกันนะ
ผมไม่กล้าถามสองคำถามก็คือท่านไปหรือเปล่าหรือท่านเลือกใครแต่เอาเป็นว่าท่านลุ้นอยู่ใช่ไหมฮะ
ว่า ผมลุ้นอยู่ลุ้นมาหลายเดือนแล้ว
นะฮะ ลุ้นอยู่มาหลายเดือนแล้วนะฮะตอนนี้ขออนุญาตนะฮะพักเอาโฆษณาของผมสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท. พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
โชคทวีทัวร์ จองทัวร์ทั่วโลกวันนี้ที่ 02 879 1628 มาตรฐานทัวร์ดีต้องโชคทวีทัวร์
กลับเข้าสู่รายการ Bright Talk กับผมวัชระ กรรณิกาภาคพิเศษครับวันนี้ต้อนรับวัน7 สิงหาประชามติกับท่าน ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาครับท่านเป็น อยู่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากรอีกตำแหน่งหนึ่งเพิ่งทราบนะครับว่าท่านเป็น สก.
ครับ
สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ครับ
วันนี้ขณะที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
นะฮะข่าวสารก็ทยอยออกมาเรื่อยๆมี X ทรง Exit ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าก็กำลังตามอยู่เอาเป็นว่า
ครับ
ผมถามอย่างนี้ดีกว่า ถามในสิ่งที่ อาจารย์ในฐานะนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็คลุกคลีตีโมงตอนนี้ก็ต้องบอกเป็นนักการเมืองด้วยนะเนี่ยนะฮะสก.ถือว่าตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ
อ๋อใช่ครับใช่
ก็ต้องจะถามเรื่องหน้าไกลๆหน่อย ผลของประชามติมีบางคนเขาบอกงี้
ครับ
คือไม่ว่าบวกหรือลบนะไม่ว่าออกมา yes หรือ no นะผลออกมาตอน
ครับ
3-4 ทุ่มเนี่ยยังไม่เป็นทางการเนี่ยจะ yes หรือ no ก็แล้วแต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ประชามติผลของประชามติเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย มันคือวิกฤตหรือโอกาสของประเทศกันแน่
คือส่วนตัวเนี่ยนะครับผมมองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นการเมืองของประเทศไทยเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าถามผมเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เป็นปัญหาของรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเรามาแก้รัฐธรรมนูญกี่ครั้งกี่หนก็ไม่ใช่แก้ปัญหาของประเทศ
อืม
ปัญหาของประเทศเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ของคน
ครับ
แต่เสร็จแล้วไปไปมาๆเนี่ยเราก็โทษรัฐธรรมนูญทุกทีเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ตัวหนังสือที่อยู่ในกระดาษ
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้พฤติกรรมของคนเนี่ยมันไม่สามารถจะประพฤติไปตามสิ่งที่มันกำหนดในกระดาษได้
อืม
นะครับมันก็มีทางออกทางโน้นทางนี้เฉยๆไปอย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมา ถ้ารัฐธรรมนูญเป็นคำตอบของประเทศดีจริงเนี่ย นะครับผมคิดว่ารัฐธรรมนูญเราจะไม่เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้
ครับ
40 เราก็บอกว่าปฏิรูป
ครับ
มา 50 มา
ปฏิรูปกว่า
ปฏิรูปกว่า
57ปฏิรูปยิ่งกว่า
57 59 อีกนะครับมาถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้ผมมองดูว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เป็นวิถีทางการปกครองเท่านั้นเองไม่ใช่หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดีงามมันจะแก้ไขปัญหาความปรองดองเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันจะแก้ไขด้วยรัฐธรรมนูญส่วนตัวนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว
ฮะแต่อาจารย์กำลังจะสอนกำลังจะบอกให้ลูกศิษย์คนนี้
ผมไม่เชื่อตรงนั้น ครับ
งงนะฮะ ผมเวลาผมเรียนวิชารัฐศาสตร์เนี่ยแม้กระทั่งตัวท่านอาจารย์เองเนี่ยนะฮะก็บอกหรือในหลักฐานหรือในหนังสือในตำรับตำราก็จะบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนี้
ครับ ครับ
ของประเทศนะฮะก็คือทั้งโลกอะถ้ายกเว้นสังคมนิยมอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ ไม่สังคมนิยมก็มี
อ่ะก็มี
ครับ
นะฮะแต่ ตอนนี้เหมือนอาจารย์กำลังบอกผมว่าเฮ้ยประชามติไม่สำคัญหรอกรัฐธรรมนูญก็
คื อผมกำลังพูดว่าประชามติเนี่ยสำคัญไหมสำคัญ
สำคัญ
แต่ผมก็พูดว่าเรากำลังพูดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะแก้ไขเป็นยารักษาทุกโรคได้ไหม
ครับ
จะแก้เรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ได้ไหม
อืม
ผมตอบว่าไม่ได้
อืม
นะครับทุกอย่างมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมเป็นเรื่องของสันดานเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ ครับ อืม
ถ้ารัฐธรรมนูญมันดีจริงมันแก้ไขได้จริงเนี่ยปัญหาต่างๆมันไม่สะสมมาตั้งแต่พ.ศ.
ครับ
2475 คุณวัชระลองนึกดิถ้ารัฐธรรมนูญมันดีจริงสามารถที่จะเขียนมาแล้วเนี่ยปฏิบัติได้แก้ไขได้ทำไมเรามีตั้ง10
อืม
กว่าฉบับ ใช่ไหมครับ
วันนี้เรามี19ฉบับแล้วมั้งครับผมไม่แน่ใจตัวเลขกลมๆประมาณนี้
19 ฉบับ ครับ
มากที่สุดในโลก
มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่จะถูกกำหนดในตัวในโครงสร้างของรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาสามารถที่จะดำเนินการไปตามเจตนารมณ์ที่มันกำหนดในรัฐธรรมนูญได้หรือไม่
อืม
ถ้าบุคคลเข้าไปแล้วในระบบการเมืองแล้วก็เฉยฉายทุจริตคอร์รัปชันโกงกินกัน
ครับ
กี่ฉบับกี่ฉบับมามันก็ต้องถูกฉีกทิ้งหมด
อืม
โดยประมาณนี้
อืม
นะครับอเมริกาเนี่ยฉบับเดียวใช้มาไม่รู้กี่ปี100 กว่าปี
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับแล้วก็มีไม่กี่มาตราด้วยนะ องค์กรอิสระอะไรก็ไม่มีอำนาจมากมายมหาศาลตรงนั้น ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยผมก็มองดูว่ารัฐธรรมนูญเป็นแค่กติกากว้างๆของสังคมที่กำหนดระเบียบการจัดการทางการเมืองของประเทศนั้น
แม้กระทั่งฉบับนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่นะครับอังกฤษ ไม่มีรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับเป็นแบบที่ไม่จะเป็นจารีตประเพณีไป
จารีต ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเราไปให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญจนเกินเหตุและเราคิดว่าไอ้ตรงนี้คือคำตอบ นะครับของประเทศว่าเราจะต้อง เขียนรัฐธรรมนูญให้ดีเขียนอย่างโน้นอย่างนี้และจริงๆเนี่ยมันได้ไหมล่ะ
อาจารย์ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าหลักการเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนั้นแล้วก็
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมัน รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ใช่ ยาที่ครอบจักรวาลสำหรับการแก้ไขปัญหาของประเทศเอาเฉพาะเมืองไทยก่อนนะ
ครับครับ
แต่วันนี้อาจารย์ปฏิเสธไหมล่ะว่ารัฐธรรมนูญคือความขัดแย้ง อาจารย์มองอย่างผมไหม
คืออย่างนี้
ผมมองอย่างนั้น
คือ ผม มองว่ารัฐธรรมนูญคือความขัดแย้งก็ได้ถ้ามองแบบคุณวัชระก็คือว่าระหว่างผู้รับและผู้ไม่รับ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าถามผมมองนะในมุมมองผมจะมองแปลกไปนิดนึง
ครับ
มิติที่แตกต่างไปนิด
ว่า
ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นก่อนมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความขัดแย้งในลงเอารัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจับเนี่ย
ครับ
มันเป็นความขัดแย้งที่เกิดจากปลายเหตุ นะครับเป็นปลายเหตุ
ครับ
โดยตอนนี้มีรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้ง
ฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นมีความขัดแย้งอยู่แล้ว
ครับ
ระหว่างคนสองกลุ่มถูกไหมเราก็เข้าใจดี
เขาก็อ้างอีกว่ารัฐธรรมนูญมันไม่รัดกุมพอไง มันถึงเกิดช่องที่ทำให้ ใครก็ตามใช้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ
คือถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยมัน10 กว่าฉบับแล้วนะ แล้วถ้าฉบับเนี่ยผลสุดท้ายมันก็จะต้องอ้างกันอย่างนี้ อีกฉบับต่อไปฉบับนี้เป็นฉบับที่อะไหรผมจำไม่ได้ละ
ครับผมก็ไม่นับแล้วครับ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ19เหรอ
น่าจะ19ครับ
ถ้า 19ต่
18 19
<laughs> อไปก็20 อาจจะเกิด20อีกนะ
ครับ ครับ
แล้วตรงเนี้ยมันจะถึงกับอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะให้สังคมประชาชนเนี่ยมองดูถึงว่าวัฒนธรรมการเมืองระบบการเมือง ความเป็นพลเมืองของคนเราเนี่ยมันเจริญขึ้นตามไอ้สิ่งที่เราสถาปนาหรือยัง
อืม
ถ้าเรายังไม่เจริญขึ้นตามสิ่งที่เราสถาปนายังไม่เจริญขึ้นตามสถาบันทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ผมว่าเราสร้างสถาบันการเมืองที่ทรงเกียรติสวยหรูขนาดไหนเนี่ยแต่คนที่เข้าไปใช้คนเข้าไปเยี่ยม
อืม
ไปทำงานมันไม่ได้ผลสุดท้ายสถาบันก็พัง เหมือนกับนี้ผมยกตัวอย่างก็แล้วกัน
อาจารย์ อ่า
เราสร้างคอนโดอย่างดีเลยนะ
ครับ
เอาคนที่ไม่มีวัฒนธรรมเข้าไปอยู่
ฮะ
ผลสุดท้ายคอนโดแห่งนั้นเนี่ยเละกลายเป็นสลัมเลย
เละ อ่า
เหมือนกัน
อาจารย์ ก่อนปิดเบรกนะผมไม่แน่ใจเรื่องตอนนี้เวลานะฮะ
ครับ
มันมีสองความคิด
ครับ
ผมเวลาคุยอาจารย์เหมือนคุยกับสังฆราชนะคุยเรื่องรัฐศาสตร์เนี่ย
<laughs> ได้
นะฮะผมเป็นเณรน้อยเณรน้อยถามงี้เณรน้อยถามว่า คือบางคนตอนนี้เวลาอ้างเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย นะฮะอ้างบอกว่ารัฐธรรมนูญเราต้องเป็นกติกาเหมือนกับโลกตะวันตก บางอีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่ใช่ เฮ้ยนายพูดอย่างนั้นไม่ถูก รัฐธรรมนูญมันจะต้องสอดคล้องกับข้อเท็จจริงบางคนพูดให้หรูหน่อยบอกบริบท
อืม
นะฮะของประเทศไทย
ครับ
เอาไงฮะ
คือ มันควรที่จะไปในลักษณะสอดคล้องกันทั้งสองทาง
ครับ
คือสอดคล้องกับไอ้บริบทหรือเนื้อหาของประเทศ
ฝรั่งเขาบอกเสรีไงแล้วของเรานี่บอกว่าไม่เสรีมากก็ไม่ได้เอาไงอ่ะ
คือ เสรีอย่างน้อยที่สุดก็คือความเสรีของความมีตัวแทน
ครับ
อันนี้ผมว่าเป็นอะไรเป็น context หรือเป็นบริบทที่น่าจะรับได้ที่ว่าสิ่งที่เป็นสากล
ครับ
ถ้าเราไม่รับไอ้สิ่งที่เป็นสากลคือความเป็นตัวแทนตรงนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้บริบทหลักของเราเนี่ยมันต้องตรงกับบริบทหลักของสากลก็คือการเลือกตั้งโดยตัวแทน
ครับ อืม
มันไม่ใช่สมัยกรีกนะครับ
การเลือกตั้งแล้วมีตัวแทนแล้วเสร็จแล้วตัวแทนเราไปทำหน้าที่รัฐบาลไหมหรือว่าครึ่งๆแบบนี้
อ่า ใช่ใช่ <laughs>
อันนี้ถามตามหลักการเฉย
คือถ้าถามตามหลักการเนี่ยผมก็ตอบตามหลักการ
ๆครับว่า
นะครับถ้าเอาว่าย้อนไปเนี่ย2475ถ้าเราพูดครึ่งครึ่งเนี่ยประมาณปี2511นะครึ่งครึ่ง
ครับ ครับ
นะครับมาตรงเนี้ยมันก็ดี2511หน่อยหนึ่งก็คือว่าพูดว่าสมัย200
ครับ
2511ครึ่งครึ่งก็คือสสกับข้าราชการ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังดีแล้วว่าเป็นสวกับสสครึ่งครึ่ง
ฮะ ครับ
นะครับถ้าถามว่าบริบทของเราตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความไม่ไว้วางใจของ อีกส่วนหนึ่งก็ส่วนของข้าราชการส่วนหนึ่งของบริบทของการ
ครับ เทคโนแครต
ตรวจสอบตรงนั้นนะครับก็เหมือนกับการ
ครับ
check and balance เป็นการตรวจสอบที่จะไม่ปล่อยให้นักการเมืองเนี่ยมีอิสระเสรีหรือสามารถดำเนินการอะไรได้เต็มที่
ครับอาจารย์
ก็ถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะ บริบทไทยเนี่ยมันก็ไม่ควรจะปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีอำนาจเต็มที่ปราศจากการถ่วงดุลของอีกฝ่ายหนึ่ง
ฮะ ฮะงั้นผมพักไว้นิดนึงนะฮะผมตั้งคำถามค้างไว้นะฮะ
ครับ
แล้วเราตอนนี้เราไม่รู้รัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ
ผ่านหรือไม่ผ่าน การปฏิรูปจะต้องเดินหน้าต่อไปหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราตอบผมเบรก2นะฮะท่านผู้ชมฮะพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน สำนักพิมพ์ DMG หนังสือคุณภาพ โทร 026852254-5
ท่านผู้ชมอยู่กับ Bright TV ช่อง 20 กับรายการ Bright Talk ภาคพิเศษครับกับท่านรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาครับคำถามค้างเมื่อกี้บอกว่า เราไม่รู้นี่ตอนนี้นี่มันสด
ครับ
รัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยการปฏิรูปจะต้องเดินหน้าไหม
คือผมว่าประเทศมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะ ถึงแม้จะไม่ผ่านหรือผ่านเนี่ยมันก็ต้องปฏิรูปประเทศเรา
ครับ ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าไอ้การปฏิรูปเนี่ยมันจะปฏิรูปโดยบริบทอะไรเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่ผ่าน
อาจารย์มีโมเดลที่ชาวบ้านฟังง่ายๆไหมปฏิรูปยังไงดีบางคนก็บอกปฏิรูปตำรวจปฏิรูประบบราชการปฏิรูปเรื่องการก่อปราบปรามคอร์รัปชัน 3 เรื่องใหญ่เนี่ยเขาว่ากันมาตลอด
นะครับ คือ เอา คือถ้าถามผม เนี่ยนะเอารากเหง้าแห่งความชั่วร้ายที่ต้องปฏิรูปก่อน
คือ
คือต้องปฏิรูปนักการเมืองก่อน
ครับครับ
คือถ้าเราไม่ปฏิรูปนักการเมืองเนี่ย
ปฏิรูปยังไงอ่ะ
คือปฏิรูปนักการเมืองอันแรกเนี่ย
จะจับเข้าคุกหมดหรือว่า
คือไม่ใช่ครับการปฏิรูปนักการเรียกปฏิรูปการเมืองดีกว่านะปฏิรูปการเมืองก่อน
ยิงทิ้ง ครับ
การปฏิรูปการเมืองที่สำคัญเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังนักการเมืองที่ไม่ดีเข้าสู่ระบบการเมืองให้ได้
ครับ
ต้องไม่ให้เข้าได้
คัดกรองสกรีน
คัดกรอง แล้วก็เข้าไปแล้วเนี่ยต้องให้ออกง่ายถ้าชั่ว อันนี้คือการปฏิรูปทางการเมือง
ครับ
คือให้เข้ายาก
ครับ
แต่ถ้าหลุดเข้าไปได้ถ้าประพฤติชั่วให้ออกได้ง่ายไม่ได้ออกยาก
ครับ
ถ้าเรา แก้ไขการปฏิรูปนักการเมืองแล้วเรื่องตำรวจเรื่องทุจริตอย่างนู้นอย่างนี้มันจะหายไปนะเพราะเราตัวการเมืองเนี่ยเป็นตัวอะไรเป็นตัวบริบทใหญ่ในการที่จะบริหารจัดการของประเทศเลย
จำเลยที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องนะครับคือพูดง่ายๆถ้าการเมืองมันดีทุกอย่างดีหมดนะชาวนาชาวไร่
ครับ
การปลอดจากคอร์รัปชัน
ครับ
ตำรวจต้องดีด้วยนักการเมืองดีคุมตำรวจตำรวจชั่วไม่ได้
ครับ
ทหารก็ต้องดีนักการเมืองดีถ้านักการเมืองดีประเทศเราประเสริฐทุกอย่างดีหมดพัฒนาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายอยู่ที่ตัวระบบการเมือง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองปฏิรูปการศึกษามาทีหลังนะครับถ้านักการเมืองดีการศึกษาดี นักการเมืองดีเศรษฐกิจดีสังคมดีพระดี
ครับครับ
ดีหมด
ครับ
นะครับถ้านักการเมืองไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีสังคมไม่ดีตำรวจไม่ดีทหารไม่ดีพระไม่ดีอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบบการเมืองดีทุกอย่างดีหมด
ครับ สมมติถ้าผมถามอาจารย์ง่ายๆดิบๆแบบกำปั้นทุบดินหยาบๆเลยนะจะปฏิรูปไงนักการเมือง
ครับ ก็อันแรกเนี่ยก็พยายามให้ อะไรอย่างที่ผมบอกไงนักการเมืองที่ไม่ดีเนี่ยต้องให้เข้าสู่ระบบการเมืองได้ยาก ก็ต้อง
ตราไว้ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกดี
คือถ้าถามผมเนี่ยต้องเอาวิธีการเลือกตั้งที่สามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ของเขาในการเลือกตั้งของตัวแทนเขาไปอยู่ในสภาให้ได้
ครับ
ไอ้นี่ต้องมีตัวชี้วัดตัวแรกอยู่ คือบ้านเมืองเราตอนนี้คุณวัชระ
ครับ
เวลาเลือกตั้งทั้งทีเนี่ยเราบอกคนเลือกตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ความจริงต่างจังหวัดเนี่ยคนเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เยอะก็จริงแต่เวลาเขาเลือกตั้งกันเขาตามหัวคะแนนนะ
ถูกครับ
เมื่อตามหัวคะแนนนี่ก็กลายเป็นว่าหัวคะแนนเป็นคนสั่ง เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงให้ระบบให้หัวคะแนนมันหายไปและให้คนเนี่ยมันมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงจริงๆต้องเขียนให้ได้ ต้องเขียนให้ได้นะ
ก็เขียนมาทุกฉบับไม่ใช่เหรอ
คือคนที่เขียนยังเขียนไม่เป็น
ครับ
คือที่เราเขียนส่วนใหญ่ใช้นักนิติศาสตร์เขียนไม่ใช่นักรัฐศาสตร์เขียน
ครับ
ลองเอาให้ผมไปเขียนเด็
ฮะ
ถ้าผมเขียนเนี่ยผมปฏิรูปขั้นแรกได้เลยว่านัก
พรชัยเทพปัญญาจะเขียนแบบไหน
ผมเขียนง่ายๆนะคือทำให้เขตการเลือกตั้งมันใหญ่
ซื้อลำบากใช้ตังค์เยอะ
คือให้ประชาชนทั้งประเทศเลือกสสทั้งประเทศเลย
ไอ้ยา
แล้วเราลองออกดีไซน์ตัวแบบมา
ครับ
ตอนนี้เราหนึ่งเขตหนึ่งคนถูกไหมไอ้พวกนี้ทุจริตได้ง่าย
ถูกครับ ซื้อง่ายครับ
ถูกต้อง
ถูกครับ
เราต้องเอาให้คนทั้งประเทศเลือกสสทั้งประเทศไม่มีสสจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เขตนู้นเขตนี้ ฟิลิปปินส์เลือกสวนี่เขาเลือกกันทั้งประเทศนะ
อย่างนั้นสวเราก็เลือกได้สิทั้งประเทศไม่ต้องตั้งไม่ต้องแต่งตั้งแล้ว
ทุกอย่างใช้เขตเลือกตั้งได้หมด
โอเค
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราใช้เขตเลือกตั้งคือประเทศทำได้หมด
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมมา
แล้วเราดีไซน์ได้นะแบบเราดีไซน์ได้
อ่ะ ครับ ฮะแล้วก็กระบวนการตรวจสอบเรื่องการทุจริตอะไรให้เต็มที่
ทำได้หมด ทำได้หมด
เดี๋ยววันหลังเรื่องนี้ยกเอามาคุยกันทีหลังนะฮะ
ครับ
อาจารย์ฮะ ถ้าผมถามไม่เฉยนะถ้าผ่านก็แล้วไปผ่านนี่หลายคนพูดหลายสถานีพูด
ครับ
นะฮะแล้วเชื่อว่าที่นี่ก็จะพูดอีกหลายๆครั้งก็คือจะบอกถึงทางออก4ช่องทางว่าถ้า
ครับ
yes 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 no แล้วก็ no yes หรือก็ no no อะไรก็ว่ากันไปว่าทางออกเนี่ยเราไม่ถามละ
ครับ
แต่ผมถ้าผมถามไว้นิดนึง ถ้ามันสมมติว่ามันไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เอาละมีคนข้อเสนอบอกร่างใหม่ร่างใหม่ไม่ต้องว่ากันเอาแบบเร็วๆเนี่ยถ้าคนบอกว่า
คือ
หยิบฉบับไหนมาแล้วก็มาปรับมาจูนนิดหน่อย
ถ้าถามผมเนี่ยนะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ย
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะออกมาเนี่ยต้องดีกว่าฉบับนี้ ต้องเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้
เดี๋ยวผมก็ถามมาหาเรื่องอาจารย์อีกว่าดีมันมิติไหนขึ้นมา
คืออย่างนี้คือเราต้องเข้าใจนี้ก่อนถ้าฉบับนี้ไม่ผ่านแสดงว่าถ้าเราเขียนรัฐธรรมนูญที่มันเหมือนกับฉบับนี้หรือใกล้เคียงกับฉบับนี้เนี่ยมันจะไปก่อเกิดปัญหาในอนาคต
ครับ ครับ
เข้าใจไหมฮะคือถ้าเราเขียนลักษณะนี้
คือถ้าไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่ารู้แล้วประชาชนไม่เอา
อย่างนี้ไม่เอา ถ้าลักษณะนี้เขาไม่เอาเพราะฉะนั้นเราเขียนต้องดีกว่านี้ ถ้าเราจะใช้ในอนาคตเพราะว่าฉบับหน้าเนี่ยไม่มีลงประชามติ
ถูก
ยิ่งเราไปเขียนแย่กว่านี้หรือเท่านี้เนี่ยไปให้เขาใช้เนี่ยเขาเป็นผู้ใช้นะประชาชนเป็นผู้ใช้
ก็ระเบิดเวลาละ
ถูกต้องแล้วมันจะเกิดความขัดแย้งวุ่นวายเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคสช.เนี่ยถ้าตรงนี้ไม่ผ่านเขาจะต้องเขียนอะไรที่ดีกว่านี้
ครับ
นะครับ
เอาฉบับไหน มาเป็นโครงได้ไหม
คือถ้าถามผมเนี่ย เขียนใหม่เลยนะครับ ยอมเสียเวลาสักนิดหนึ่งเลื่อนรถแมพไปหน่อย
ครับ
อย่าเอาไอ้ถนนแห่งแผนที่เนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการที่จะ
อาจารย์บอกเลื่อนรถแมพเดี๋ยวก็มีเรื่องอีกหรอก
<laughs> คือผมอยากให้มีการตั้ง สภา
ครับ
สสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาไอ้ตรงนี้มันจะเป็นประชาธิปไตยและมันจะเป็นคำตอบให้ประเทศคือเราอย่าไปเคร่งเครียดกับเรื่องการเลือกตั้งนัก
อ่า อ่า ครับ
ถ้าอะไรมันยังไม่สุดยังไม่เสร็จเนี่ยผมว่ามันก็เนิ่นนานไปได้รอแค่นี้60รอ61ได้ไหม
อ่า
อีกแป๊บนึงนะ
อ่า
ยังดีกว่าเอา60แล้วมันก็ยังเกิดความขัดแย้งคาราคาซังกันอยู่
เดี๋ยวก็เลือกกันเสร็จเป็นรัฐบาล8 เดือนก็ปฏิวัติอีกใหม่
ใช่สู้ยอมเสียเวลาเอา61 62ก็ได้ใจเย็นๆแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาดูบริบทของประเทศเอาสสรมาแล้วก็ตั้งรัฐธรรมนูญที่มันที่ว่าเป็นตัวแทนของประชาชนมา
ครับ คำถามนี้ผมขออาจารย์ทั้ง1 นาทีนะฮะกระบวนการปลองดอง
ครับ
จะยังคงเดินหน้าต่อไปหรือไม่อย่างไร
คือกระบวนการปรองดองเนี่ยผมว่าลืมไปซะ
ไม่ลืม
นะครับ <laughs>
มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สุดของประเทศนี้เหรัออาจารย์
ม นเป็นปัญหาใหญ่แต่เป็นปัญหาที่ไม่มีวันที่จะขจัดได้ นะครับผมมองมา
อาจารย์ยอมจำนนเลยเหรอ
ผมยอมจำนนแล้วก็ไม่มีคิดว่าใครจะแก้ไขปัญหาได้ นะครับเพราะว่าไอ้กรณีความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นกรณีที่ความขัดแย้งมันมาช้านานแล้ว
ครับ
มันจนกระทั่งมันเปลี่ยนไอ้วิธีการความขัดแย้งไปสู่ไอ้อะไรความมีความรู้สึกความเป็นความเกลียดชังอ่ะผมใช้ความเกลียดชังระหว่างพวก
อืม อืม
ไม่ใช่การเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ทุกอย่างมันเสร็จ
ครับ
นะครับเมื่อเป็นความเกลียดชังเข้ามาแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ความปรองดองมันเกิดขึ้นได้ยาก
อืม
ผมก็ยังคิดเลยนะครับผลสุดท้ายเนี่ยไอ้ความปรองดองมันเกิดขึ้นได้
อย่าง นี้พลเอกอะไรนะเอกชัยศรีวิราชไม่เห็นด้วยกับท่านแน่นะ
อ๋ออันนี้คนละค่ายกัน
<laughs> อาจารย์ โอเค ฮะ
คือผมว่าไอ้ความปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันไม่ใช่ประชาชนปรองดองถ้าทางหัวปรองดองได้เนี่ยก็ปรองดอง
ถูก
แต่นี่หัวยังปรองดองไม่ได้ประชาชนถ้าหัวปรองดองได้เนี่ย
ครับ โอเค
ผมถามว่าปรองดองเนี่ยยอมให้กลับบ้านมันมาในประเทศเราโดยที่ไม่รับผิดไหมล่ะ
ผมไม่พูด
ไอ้นั่นแหละคือการปรองดองที่เขาต้องการแต่ขณะเดียวกันเราก็ให้เขาตอนนั้นเขาไม่ได้เพราะไอ้ความปรองดองมันก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ ครับ อ่ะงั้นขอไปเรื่องปองดองเอามีเวลาอีกสัก
ครับ
2-3 นาที บทบาทของพรรคการเมือง แล้วก็นักการเมืองนับต่อแต่นี้ ท่านลองเดาใจ ท่านผู้นำคสช.หรือผู้มีอำนาจสิครับว่า ควรจะทำอย่างไร
คือบทบาทของภาคการเมืองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ารัฐธรรมนูญมีเนื้อหายังไงนะครับคือถ้าผมมองว่าถ้ารัฐธ
ถ้าสมมุติว่าเรา
รรมนูญฉบับปัจจุบันนะ
ที่จริงคำถามแบบนี้เขาไม่ให้ถามว่าคำถามสมมุติแต่ขออนุญาตสมมุติ
ครับ
อีก3 ชั่วโมงเรารู้ว่าผ่านสมมุติ
คือถ้าผ่านเนี่ยบทบาทของพรรคการเมืองจะน้อยลง
ปล่อยไหมไม่ปล่อยไหมตอนนี้ ปล่อยไหม ปล่อยให้มีการประชุมพรรคหรือปล่อยให้การ
อ๋อความหมายอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
คือถ้าตรงนี้ ผมว่ายังไม่มีนะจนกว่าใกล้กับการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้พรรคการเมืองเนี่ยได้มีบทบาทเนี่ยผมว่าในกรณีที่นำไอ้เรื่องต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปเจียวจ้าวในพรบ
มายกเป็น ยกเป็นประเด็นได้แล้วมันจะมีพรบลูกมีกฎหมายลูกมีอะไรเยอะแยะ
อีกเป็น 10 ฉบับเนี่ย
ครับผมเชื่อว่าจะปล่อยให้มีการประชุมกันได้เนี่ยผมว่าประมาณใกล้ๆกับปี 60 นั่นแหละ
ครับ
นะครับเพราะถ้าปล่อยให้เร็วไปเนี่ยไอ้ความ กระเพื่อมทางการเมืองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับตรงนั้น
ครับ อาจารย์ฮะน้องเขาหมุนเวลาแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงมานั่งวิเคราะห์กันอีกทีนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมฮะอย่าไปไหนนะครับอยู่ที่ช่อง 20 นี่ครับมาดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าไม่แบ่งข้างแบ่งสีของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้นะครับวันนี้ Bright Talk ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ